เดี๋ยววันนี้นะคะ KP จะมาแชร์วิธีตัดกรรมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ไปทำกันนะคะ สามารถทำได้ทุกคนนะคะ เพราะว่า KP ว่าทุกคนก็น่าจะมีสิ่งที่ติดตัวกันมานะคะ โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออช่วงนี้อยากจะเคลียร์นะคะ ให้พลังงานหรือให้ชีวิตของเรามันเบาขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะ ก็มันเป็นวิธีแบบโบราณ แล้วก็เป็นวิธีที่ relate หรือเกี่ยวข้องกับพลังงานโดยตรงนะดังนั้นมันก็จะเห็นผลเลยนะคะนะกับตัวเรานะข้อแรกนะเขาบอกว่า สวดเมตตาบารมีนะคะ ห้า นาทีต่อวันนะซึ่งโบราณเขาถือว่าความเมตตาเนี่ยนะคะคือไฟที่ล้างกรรมได้ดีที่สุดนะคะได้เร็วที่สุดนะคะ ให้ท่องสั้นๆนะคะว่า ขอให้ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ถึงสุขนะคะปราศจากเวรภัยนะคะแล้วก็ให้ทำตอนก่อนนอนนะคะ มันก็จะแบบเอฟเฟกมาก มันจะ Impact มากนะคะนะ ก็อย่าลืมนะ ให้เพื่อนๆดูที่ KP พูดไปนะคะนะ ก็ไปจดเอานะคะนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือให้เราไปทำบุญให้ตรงจุดนะคะ ก็คือถ้าสมมุติเรามีกรรมเรื่องการเงินคือไม่รวยสักที ไม่มีพอเหลือพอใช้สักทีทำงานอย่างหนักอย่างเหนื่อยไม่สบายสักทีนะคะ เขาบอกว่าให้ไปช่วยคนที่เป็นหนี้นะยากจนหรือไปบริจาคนะคะให้กับคนที่เขาไม่มีนั่นแหละนะคะ ก็จะช่วยได้ตรงจุดเลยนะคะ ส่วนกรรมเรื่องของความรักสำหรับคนที่ไม่สมหวังเรื่องความรักสักที หรือมีคนรักที่ไม่ดีสักที คนรักที่เข้ามาแล้วมันเอาเปรียบเราตลอดเลยอะไรเงี้ยนะคะเขาบอกว่าให้ไปช่วยสัตว์จรหรือให้ความรักนะคะ เล็กๆนะคะ รอบตัวกับสัตว์กับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะเขาบอกว่าเป็นวิธีการแก้นะแล้วก็กรรมของครอบครัวนะคะสำหรับบางคนที่มีกรรมแบบเออเป็นทุกข์เพราะว่าครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยจะดีกับเรานะคะเขาบอกว่าให้ทำบุญพ่อแม่หรือกับคนแก่นะคะเขาบอกว่าโบราณเชื่อว่านะให้ทำให้ตรงจุดนะคะแล้วก็มันจะทำให้แรงกรรมเนี่ยนะคะเปลี่ยนแบบกระทันหันเปลี่ยนอย่างเร็วเลยนะคะ ก็วันนี้เอาไปแค่สองทริคก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ KP จะเอาทริคเด็ดๆนะคะ ที่จะมาทำให้ชีวิตพวกเรานะคะ ดีขึ้นเนาะนะคะ